One Piece Card Game Presented by Halouis Home
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Halouis Home นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวแกะกล่อง One Piece Card Game นะครับ ในชุดของ OP ศูนย์ สี่ เองครับผม
Wow.
รีบจัดจนลิ้นพันกันนะครับผมชุดนี้นะครับผมกล่องสีเหลืองเชียวนะครับผมนี่นำเข้าถูกต้องในประเทศไทยนะครับ ต้องมีมอกนะครับ มีอนุญาตก่อนนะครับไป let's go นะครับหนึ่ง carton มี สิบสองบล็อกแกะเลยนะครับผม แล้วหนึ่งบล็อกนะครับ มีกี่ซอง อันเดิมมันจะมี สิบหก นะครับ สาม ยี่สิบสี่ มียี่สิบสี่อยู่แล้วนะ ผมจำผิด ผมขออภัยผิดเกม โอเค ผมจะเปิดซองแรกนะครับ ที่เหลือผมจะให้ทีมงานแกะแล้วส่งให้ผมนะครับ ซองแรกครับผม โห เหนียวเชียวกันไกล ฮึบ ดูใกล้ๆนะครับ เราจะไปเร็วหน่อยนะ รายละเอียดเราค่อยดูในคลิปอีกทีนะครับผม
Okay.
อ่า ยังไง แยกก่อน ซองที่สอง ซองที่สามนะครับ ซองที่สองครับ ใบนี้ใช้นี่สีฟ้าใช่ไหม อ่า ลีดมานะครับ เขียวม่วงนะ พี่โลฟาผมไม่เขียวเฉยเลยนะครับผม ซองที่สาม โอเค ซองที่สี่ครับ ไปอย่างรวดเร็วไหม ลีดนะครับผม มาแล้วครับ แดงฟ้านะครับผม ซองที่ไหนแล้วอ่ะ สี่ ซองที่สี่ครับ ซองที่สี่ เฮ้ย ทำไมกลับหัว <laughs> เฮ้ย โอ้โห มาแล้วครับ ไคโดที่ผมต้องใช้นั่นเองนะครับผม ลงมายกคอร์สแปดกับคอร์สสามได้อย่างละใบ ลงไปใช่ไหม แปดลงไป สามลงไป ถูกต้องไหม แปลว่าผมยกสามสองอันก็ได้ใช่ไหม อ่า นะ สองที่ไหนแล้วอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สองที่หก สองที่หก เออ นะ นะครับ อันนี้สี่ถึงเจ็ดยับ โอ้ โดฟาผม ย้ายสีเฉยเลยนะ พี่โดฟาย้ายเป็นพี่ พี่ลูเลยนะ ชึบ จระเข้มีเรื่องด้วยเหรอ <laughs> เออ นี่เขากินอะไรเข้าไปอะ ชุดนี้คือ เอาไม่ต้องพูด โอ้ มาแล้วครับผม ด้งฟอยทุกหนึ่งบล็อกต้องมีหนึ่งใบนะครับผม
Okay.
ระวังนะครับ เคยมีคนโดนย้อมแมว เปิดมา ไม่มีนะครับ ไม่ ไม่ได้นะครับผม ไม่มี พี เอ ก็ต้องมี Secret นะครับ บล็อกหนึ่งนะครับ ระวังนะครับ ตอนนี้มิจฉาชีพเยอะมากนะครับ กล่องไม่ได้หายากนะ สนใจก็ทักร้านได้นะครับ เอาร้านค้าที่มีหน้าร้านชัดเจนนะครับ มันก็ปลอดภัยกว่านะครับผม
Okay.
บางทีคนเรามาเสนอถูกๆ แต่ถ้ามันไม่มีของตามเรทหรือว่าไม่ได้ของเนี่ย มันถูกแค่ไหนก็คือเสียเงินเปล่านะครับ save ได้ save นะครับ เงินหายากนะครับผม นะฮะ ไม่ได้นับซองกันแล้วทีเดียว มัวแต่เมาส์ ใส่เมาส์ครับเล่าไปเรื่อยโอ้โห ชึบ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  นะครับผม Official เขา spoil ไปแล้วนี่ว่านี่คือ Ghost Rare นะครับ <laughs> ซาโบนี่เองนะครับผมรอจับฉลากคนที่ทายถูกนะครับผมมีเกมแจกไว้หกบล็อกนะครับว่าใครทายถูกว่าเป็นสีอะไรตัวอะไรไว้นะครับผม ทายถูกเยอะมากนะครับชุดนี้ชุดนี้ทายผิดก็บ้าแง้วใช่ไหม มีคนบอกว่าจะเป็นอุซปอีกบ้าบอนะครับอุซปออกศูนย์สามไปแล้วนะฮะไม่ควรออกศูนย์สี่แล้วนะครับผม เขาบอกว่าอะไรนะเนื้อเรื่องมันเด่น เฮ้ยนี่ครับสามแล้วนะ เอส อาร์ เนาะ ก่อนก่อนแยกไปก่อนเออว่าดูให้ดู rate เลยครับว่าหนึ่งบล็อกควรได้อะไรบ้างนะครับผม เฮ้ย เฮ้ย โอ้โถ ผมเห็นสีแปลกๆผมก็นึกว่า ได้อะไรมานะครับผมเพราะว่ามุมที่ผมมองมันมันสะท้อนแสงนะครับเพราะผมต้องหันให้กล้องดูก่อนนะฮะ เฮ้ยใกล้แล้วอ่ะ ใกล้แล้วใกล้หมดบล็อกแล้วนะครับผม ของดียังไม่ออกเลยนะแต่ออกหลังๆก็ดีนะครับได้ลุ้นกันไงเหลือกี่ซองครับ สี่ซองเพราะว่าเปิดไปแล้วยี่สิบนะครับผม น่ารักจังเลย เรามาดูกันนะครับว่า พี เอ <laughs> อะไรวะแวบเดียว ชุบชุบโอ้โห พี เอ รอบนี้สวยมาก นะถึงจะเป็นระดับนะตัวธรรมดาทำเป็น พี เอ ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับ อ๋อ เอส อาร์ มาทำเป็น พี เอ ผมขอดูฝั่งผมหน่อยโอเคครับผมเห็นไม่ชัดนะครับสวยมากนะครับรอบนี้ พี เอ สวยมากนะครับผม นะฮะ โอ้สวยจริงว่ะสีแดงว่ะโอ้สุดยอด ปึ๊บปึ๊บที่เหลือเลยดูง่อยเลยครับ <laughs> อีกสามซอง เฮ้ยต้องมีอันนี้อีกใบป่ะใช่ป่ะ เนี่ยเนี่ยแบบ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 อ่า อาร์ตค่อยสวยขึ้นมาหน่อยนะ นะครับโอ้ย พี เอ รอบนี้สวยจังจะหยุดถ่ายคลิปเปิดต่อแล้ว <laughs> นี่ครับ สวยจังเลย <laughs> ไปต่อไปต่อทองท้ายทองท้ายเอาให้จบเอาให้จบนะครับผมนี่ครับหนึ่งบล็อก
Okay.
วันที่คลิปออกก็คือวันที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศไทยมีขายทุกร้านแล้วนะครับผมสามารถ ไปหาซื้อได้เลยนะครับผมอ่าถ้าของเขาหมดมาทัก HalouisHome นะ <laughs> ฝากติดตามช่อง HalouisHome นะครับแล้วจะขอ spoil ในคลิปนี้เลยแล้วกันเผื่อคนที่ยังดูต่อจบ โอ พี ศูนย์ห้า ครับ เดือดมาก Ghost Rare เดือดมากๆนะครับเขาบอกผมแล้วมันเป็นกล่องฉลองครบหนึ่งปีของ One Piece Card Game นะจริงๆมันเดือนเจ็ดแต่มันมาเดือนแปด ติดตามนะครับผมสนใจก็คนบ้าพระเอกแล้วกันอย่าลืมซื้อศูนย์ห้านะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ